สวัสดีครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะเป็นการถ่ายทอดสดนะครับผมก็ครั้งแรกนะครับ ตื่นมาเพิ่งกินข้าวอิ่มใหม่ ก็เลยมาเดี๋ยวจะมาบอกวิธีนะครับผมว่า ต้นไม้นะครับผมที่เป็นตระกูลแบบนี้นะครับผมตระกูลช้างนะครับผม เห็นไหมครับ ใบแบบนี้เกิดจากปัญหาอะไรนะครับ เห็นไหมครับ ใบของเขามีปัญหานะครับผมเกิดจากเพี้ยไฟนะครับ ไม่ใช่แค่ช้างนะครับผมแต่เป็นหลายต้นเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกนี้นะครับ นี่ ตระกูลฟิโลเดนดรอนก็เป็นเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่แค่ตระกูลนี้นะครับ ตระกูลนี้ก็เป็น อันนี้ไม่แดดนะครับ เด็ดออกไปเลย อันนี้เด็ดออกไปเลย ปกติ ถ้าทำน่าจะเชียร์ทำตอนเย็นนะครับผมแต่ก็ ยังช่วงเย็นผมไม่ว่างเลยช่วงนี้เดินทางตลอดเลย เห็นไหมครับ แบบนี้เริ่มดีขึ้นละแต่แบบเนี้ยครับผมนี่ แบบนี้ใบมีปัญหานะครับผม นี่ครับผม ใบมีปัญหา นี่แบบนี้นะครับผม เห็นไหมครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพามาดูวิธีแก้กันนะครับ ก็วิธีแก้ก็ง่ายๆนะครับผมเห็นไหมครับเจ้าปัญหาเลย ถ้าลองแงะๆดูนะครับผมจะเจอตัวปัญหา นี่ครับผมปัญหาเล็กๆนี่เห็นไหมครับดำๆเล็กๆเนี่ย บางตัวก็ขาวนะครับผม ตัวนี้เขาเรียกง่ายๆก็คือปัญหาตัวนี้นะครับผมเป็นเพี้ยไฟนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรนะครับผมจะกับข้าวหรือว่ากับ พืชที่เป็นพืชสวยงามนะครับ ก็ต้องบอกว่าปัญหามาเหมือนกัน ต้องบอกว่า ใครเลี้ยงต้นไม้เนี่ยผมว่าเจอทุกคนนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไม่แบบนี้ คือเจอเพี้ยไฟนะครับ ถ้าท่านเจอท่านต้องรีบๆแก้ปัญหานะครับเพราะว่า ถ้าไม่แก้ งานเข้านะครับถ้าไม่แก้จะงานเข้าแน่นอน นี่ครับ ปัญหาเกิดมาจากเพี้ยไฟนะครับ หลายท่านถ้าเจอก็คือ เป็นเพี้ยไฟมาตอมต้นไม้นะครับ นี่เห็นไหมครับใบเสียเลย ก็ แก้อันดับแรกครับผม วิธีง่ายๆเจอเด็ดใบออกไปเลยนะครับผมเด็ดใบทิ้งไปเลยนะครับผมอย่าไปเสียใจ เด็ดไปแล้วก็ อย่าทิ้งใกล้ๆนะครับอย่าทิ้งใกล้ๆอย่าทิ้งใกล้ๆเลย ถ้าเอาไปเผาไฟได้ยิ่งดีนะครับผมหรือว่าเอาไปทิ้งไกลๆเลยนะครับยิ่งดี เพราะว่า อีตัวเพี้ยไฟเนี่ยถ้าทิ้งใกล้ๆก็เดี๋ยวมันก็กลับมาคืน ต้องทิ้งไกลๆนะครับผมทิ้งไกลๆแล้วก็ จะเผาไฟเลยก็ได้นะครับผมแบบเนี้ยครับผมเพี้ยไฟนะครับผมไม่ใช่ด่างไวรัสนะครับผม อันเนี้ยก็คือเพี้ยไฟลง ก็เดี๋ยวผมจะบอกวิธีแก้นะครับผม วิธีแก้ก็คือขั้นแรกนะครับผม ถ้าเจอนะครับเด็ดใบทิ้งเลย อันนี้ก็คือต้นไม่แพง Pink Princess ราคาไม่แพงผมกล้าเด็ดนะครับผมเนี่ยครับผม Pink Princess ราคาไม่แพงเท่าไหร่ผมกล้าเด็ดทิ้ง เดี๋ยวรอใบใหม่ก็จบนะครับผม เห็นไหมครับผมเด็ดทิ้งไปเลย แต่ถ้า เป็นเจ้าหูช้างด่างเหลือง เป็นต้นของแอดมินเองนะครับผมกำลังเจอปัญหาเลย ถ้าเป็นหูช้างด่างเหลืองเนี่ย เป็น พี่พวกพี่ๆกล้าเด็ดใบทิ้งไหมดูลายเขาดิครับผม ดูลายเขาสิครับถ้าเป็นหูช้างด่างเหลืองแบบเนี้ยกล้าเด็ดใบทิ้งไหม <laughs> ต้องบอกว่าผมเองก็ถ้าเป็นผมผมก็ไม่กล้าเด็ดเหมือนกันเพราะว่า ใบมันราคาแพงต้นมันราคาแพงแล้วก็ ถ้าเราจะมาเด็ดใบทิ้งอ่ะ เป็นไปไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่า ให้ใช้ยานะครับผมใช้ยาในการ ฉีดพ่นนะครับผม ยาอันดับแรกนะครับผมจะเป็นทางเชื้อรานะครับผมเชื้อรามา ฆ่าสัตว์นะครับผม แต่ผมไม่ได้เตรียมมาวันนี้เพราะว่า แก้ปัญหาเฉพาะหน้าผมก็เลยซื้อยาตามร้านขายของอุปกรณ์การเกษตรนะครับผม ชื่อยาตัวนี้มีชื่อว่าเชื้อรา บิวเบเรียนะครับผมที่ผมแนะนำอยู่นี่ ก็คือตัวเชื้อราบิวเบเรียเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถฆ่าสัตว์ฆ่าแมลงพวกเพลี้ยไฟนะครับผม ได้สำหรับสายออร์แกนิกนะครับผมก็คือเชื้อราบิวเบเรียนะครับผม ลองจดไว้นะครับผมเชื้อราบิวเบเรียหรือว่าลองค้นหาใน Google บ้าง YouTube บ้างนะครับว่าเชื้อราตัวบิวเบเรียเนี่ยมีหน้าที่อะไรนะครับผม แล้วก็ช่วยยังไงนะครับผม หรืออีกง่ายสุดนะครับผม ก็วิธีที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือ ผมไปซื้อยาฆ่าแมลงนะครับผมเป็นฆ่าเพลี้ยไฟโดยตรงเลย นี่ ยี่ห้อไหนแล้วแต่เลยนะครับผม ยี่ห้อไหนแล้วแต่เลย แต่ตัวนี้ผมจะเป็นใช้ นี่ครับผม เนี่ยครับ ชื่อเขาก็คือเป็นสารเนี่ยจะเป็นตัวนี้แหละคาร์ไบซัลเฟตนะครับผม คาร์ไบซัลเฟตนะครับผม จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับผมพี่ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับแต่ก็ไม่ต้องผสมเยอะนะครับ ไม่ต้องผสมเยอะแต่ถ้าใบพวกตระกูลบอนเนี่ยถ้าเป็นเพี้ยไฟ นะครับผม ก็ สามารถใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันหรือว่าอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือ เป็นพวกออทุสนะครับออทุสนั้นก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมถ้าเป็นตระกูลบอนนะครับ ไม่ต้องผสมเยอะนะครับผมลองฉีดไปก่อนเล็กน้อยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญผมแนะนำให้ฉีดในวันที่ ที่เป็นช่วงเย็นนะครับผมช่วงเย็นหรือว่าช่วงเช้าแบบ แดดยังไม่แรงนะครับแต่วันนี้ก็คือแดดบ้านผมก็ เกือบแรงนะครับแรงอยู่เพราะว่าผมตื่นสายเมื่อคืน ทำงานดึกไปหน่อยนะครับผมแต่ก็ ถามว่าฉีดได้ไหมก็ พอได้อยู่นะครับ แล้วก็ใช้อันนี้ตัวเดียว นะครับ ถ้าท่านจะฉีดตัว กันเพี้ยไฟนะครับผมกันเพี้ยไฟแล้วก็ ที่เป็นลายแดงที่เป็นออทุสนะครับผมแนะนำว่า อย่าฉีดพร้อมกันนะครับเพราะว่าตัวยาน่ะมันจะแรงขึ้นเหมือนกับ กิน M100 วันละ2ขวดกินคาราบาว2ขวด กินได้ไหมหมดคนละยี่ห้อกินไม่ได้นะครับผมเครื่องดื่มชูกำลังก็คือ ยี่ห้อใครยี่ห้อมันนะครับ อย่ากินรวมกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาดูพาดูว่าวิธีผสมยังไง อันนี้ผมเตรียมน้ำเปล่ามาแล้วนะครับพี่ เดี๋ยวผสมให้ดูขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ เพราะว่าผสมง่ายๆเลยครับผม เหมือน ใช้ยาทั่วไปเลยนะครับ ก็ ขออนุญาตนะครับมือไม่นิ่งนิดนึง แป๊บนึงนะครับ โอเค นี่นะครับผมเปิดฝาแล้วก็ ใส่ของผมใส่แค่ไม่เยอะนะครับผมประมาณครึ่งฝาเพราะว่า ตัวฉีดกระบอกน้ำของผมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ2ลิตรเท่านั้นเอง2ลิตร ก็ใส่อยู่ที่ประมาณครึ่งฝาก็พอครับผมหรือว่าจะไม่ถึงครึ่งฝาก็ได้เราไม่ต้องใช้เยอะนะครับเพราะว่า ถ้าใช้เยอะตัวของเราเป็นไม้ด่างซึ่งไม้ด่างของเราเนี่ยมันเป็นไม้ที่อ่อนแออยู่แล้วนะครับถ้า ใส่เยอะนะครับผมถ้าใส่เยอะเกินไป ไม่ใช่ตายแค่เพี้ยไฟของนะครับผมจะตายทั้งต้นไม้ของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ใส่แค่พอประมาณเนี่ยของผมใช้แค่ประมาณ1/4ฝานะครับ1/4ฝา อาจจะไม่ถนัดนะครับเพราะว่า วาง กับพื้นนะครับ พอเสร็จแล้วก็ ปิดฝาคนได้เลยครับผมคนได้เลย อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่แนะนำให้ใส่ก็คือ ซันไลนะครับผม หลายๆท่าน ลองดูซันไลนะครับ สมมติว่าเราฉีดใบไม้เนี่ย ตัวซันไลจะช่วยให้ ตัวยาของเราเนี่ยสามารถ อันนี้ได้เยอะขึ้นนะครับ สามารถเกาะใบได้เยอะขึ้น หรือเรียกง่ายๆก็คือตัวซันไลเนี่ยเป็นสารจับใบชนิดหนึ่งนะครับผมไม่ต้องไปซื้อกับ ตลาดนะครับผมพวกสารจับใบเนี่ยผมเชียร์แค่ซันไลก็จบแล้วนะครับ นิดหน่อยนะครับผมเล็กน้อย ก็อันนี้ผมผสมซันไลท์ไปนิดนึงละ อาจจะคนนะครับผมแต่วันนี้ผมถ่ายวิดีโอ ผมก็เลย จับ เท่าที่จับได้นะครับผมก็ฉีดเหมือนกันทั่วไปเลยครับผม อย่าฉีดวันที่รดน้ำต้นไม้นะครับผมให้ฉีดวันที่ไม่ได้รดน้ำต้นไม้นะครับแล้วก็ในวันที่ฝนตกก็ไม่แนะนำให้ฉีดนะครับผม ตัวสารตัวเนี้ย ถ้าฉีดในวันที่ฝนตกหรือว่าฉีดในวันที่เรารดน้ำต้นไม้นะครับมันจะ ยังไงล่ะ ตัวสารตัวเนี้ยจะยังไม่ฆ่าต้นจะยังไม่ฆ่าลายแดงของเรานะครับ แต่มันจะไปกับน้ำหมดนะครับ <laughs> ดูสิครับผม นะให้ดู ลูกช้างของผมครับผมดูลูกช้างของผมเลย ไปแล้วไปแล้วนะครับผม ดูครับ ถ้าเน่าก็เสียเงินแสนทิ้งนะครับ เสียเงินหมื่นทิ้งนะครับ แต่เราฉีดตัวเนี้ย จะช่วยในระดับหนึ่ง ถามว่ามันจะมาอีกไหม ตัวผมเองก็ตอบไม่ได้นะครับผมว่าจะมาอีกไหมนะครับ เพราะว่า อีตัวเนี้ยมันเป็นสัตว์ที่มากับธรรมชาตินะครับ ถ้ามาอีก เราก็ฉีดยาฆ่าอีกแล้วครับ <laughs> เพราะว่า ต้นไม้พวกนี้เราไม่ได้กินอยู่แล้ว เราแค่เลี้ยงเพื่อความสวยงาม แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือผมแนะนำให้ฉีดช่วงเย็นดีกว่านะครับผมดีที่สุดเลยก็คือช่วงเย็น แต่ช่วงนี้ผมไม่ว่างฉีดช่วงเย็นผมก็เลยต้องฉีดในระยะเวลาในวันที่ จวดตอนช่วงกลางวันนะครับ หรืออีกจุดหนึ่งก็คือ ฉีดช่วงเช้านะครับผมแต่ช่วงเช้าก็ไม่ค่อยแนะนำผมอยากแนะนำสุดก็คือช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นดีสุดเลยเราอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาฉีดนะครับผมเวลาทำอย่าลืมใส่ถุงมือนะครับผม อย่าลืมใส่ถุงมือแต่วันนี้ผมไม่ได้เตรียมมานะครับพอดี วันนี้กลับมาบ้านแฟน ที่ต่างจังหวัดนะครับ แฟนบอกว่าต้นไม้เจอปัญหาตัวนี้ก็เลยรีบมาดูนะครับผม นะครับผมปัญหาเลยอีเพี้ยไฟนะครับ เพี้ยไฟเนี่ยที่เป็นว่าด่างไวรัสด่างไวรัสนะครับผม ไม่ใช่ธรรมชาติสร้างมานะครับผมเพี้ยไฟกินมันนะครับผมเพี้ยไฟ ถ้าเป็นใบที่เราไม่เสียดายเราเด็ดทิ้งไปเลย <coughs> หวายฉุน อีกจุดหนึ่งก็คือ หน้ากากนะครับผมอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยใส่ด้วยนะครับผมกินแรงมาก กินแรงพอสมควรเลย อย่างที่บอกนะครับผมไม่แนะนำให้ฉีดช่วงกลางวันเนี่ยเห็นไหมครับผมแดดแรงพอแดดแรงปั๊บ เดี๋ยวพอแดดมาเจอน้ำ น้ำไม่ใช่ละลายเลยนะครับผมน้ำพอน้ำร้อนพอร้อนทำร้ายหน้าใบของเราทำร้ายรากของเรานะครับผมเขาก็เลยไม่แนะนำให้ฉีดตอนกลางวันหรือว่าตอนแดดแรงนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวรากเน่าเดี๋ยวรากเสียเหมือนการรดน้ำต้นไม้นะครับผมเขาไม่แนะนำให้ฉีดตอนกลางวันนะครับ เพราะว่าเมื่อใบเสียปั๊บรากเน่าปั๊บแก้ปัญหายากตายอย่างเดียวนะครับ ฉีดไปเลยครับ นี่ อีกฝั่งนึงก็เดี๋ยวผมดูต้นนี้ แต่ต้นนี้ต้นใหญ่ไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่ต้นใหญ่ต้นเนี้ยเป็นเหมือนกันผมก็ไม่เป็น นี่เห็นไหมครับเหลืองๆเหมือนกัน เพี้ยไฟคาบไปกินนะครับผม ก็คลิปนี้ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรนะครับผมสำหรับสายเลี้ยงต้นไม้ นะครับ แต่ถ้าตระกูลบอนอีกตัวนะครับผมถ้าตระกูลเนี่ย ปัญหาหลักของเขาเลย ก็จะมีตัวลายแดงนะครับผมที่ผมอธิบายไปข้างต้นลายแดงลายแดงก็นี่ปัญหาหลักพอสมควรเหมือนกัน นี่ ฉีดไปเลยนะครับ เพราะเรา ใช้สารเคมีได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอามากินนะครับ เราเลี้ยงเพื่อความสวยงามเลี้ยงเอาลูกนะครับ ฉีดไปเลย ส่วนตัวยาก็ หาดูตาม เน็ตตามท้องตลาดก็ได้ครับผมว่ายาฆ่าเพี้ยไฟใช้ตัวไหนได้บ้างนะครับผมแต่ละยี่ห้อไม่ค่อยต่างกันเยอะหรอกครับ แทบไม่ต่างกันเลยแหละแล้วก็ถ้าท่านใดที่ ใช้ต้องการใช้แบบแนวออร์แกนิกนะครับผมก็แนะนำว่า ให้ใช้ตัว เชื้อราบิวเบอเรียนะครับผมเชื้อราบิวเบอเรีย ก็ลองศึกษาดูนะครับผมค้นดูใน YouTube นะครับว่า อีตัวเชื้อราบิวเบอเรียเนี่ย ใช้ยังไงทำงานยังไงนะครับผม ถ้าใช้เสร็จ ดีขึ้นไหมนะครับผมลองมาคอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมหน่อย ลองพิมพ์ให้ผมหน่อยว่า เมื่อท่านใช้แล้วปัญหาตัวที่ใบหงิกใบงอใบไม่คายเนี่ย มันแก้ปัญหาได้ไหมนะครับ <laughs> ก็วันนี้มาเช้าไปนิดนึงไม่เช้าสิ เพราะว่าสายต้นไม้ตื่นเช้าทุกวันนะครับผม <laughs> ก็เลยคนดูน้อยนิดนึงนะครับ แต่ก็ครั้งแรกแหละผม ไม่ค่อยได้ถ่ายทอดสดผมส่วนมากผมอัดคลิปลงแล้วก็ ถ่ายลงแต่วันนี้ก็ <laughs> มาถ่ายทอดสดเขินๆนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวอาจจะได้ถ่ายทอดสดบ่อยนะครับเพราะว่า ขอประชาสัมพันธ์นะครับผมสำหรับท่านที่อยู่ใกล้ๆโคราชนะครับ ก็จะมี ตลาดต้นไม้นะครับผมจัดทุกวันศุกร์วันเสาร์นะครับอยู่ที่ตลาดเซฟวันโคราชนะครับผม แล้วก็ ถ้าอยู่เซฟวันถ้าอยู่เซ็นทรัลนะครับในตัวเซ็นทรัลโคราชนะครับผมก็จะมี โชว์รูมต้นไม้สิ วันก่อนเขาไปเปิด โชว์รูมอยู่ของพี่ฝนสวนอุ่นดินนะครับผมแกไปถ่ายทอดสดอยู่ แต่ผมไม่ว่างนะครับผมก็เลยไม่ได้ไป แกชวนผมไปอยู่ก็เลย เดี๋ยววันหลังค่อยไปถ่ายแล้วก็เดี๋ยวไปไลฟ์สดพวกราคาต้นไม้ให้ดูนะครับวันหลัง เมื่อกลับโคราชไปนะครับผม เพราะว่า ช่วงนี้ผมเดินทางออกสวนต่างจังหวัดสวนต่างจังหวัดผมจะมีอยู่2ที่นะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่หนึ่งซึ่งเริ่มทำของบ้านแฟนอยู่ชัยภูมินะครับ แล้วก็ผมก็จะมีอีกที่หนึ่งอยู่บุรีรัมย์นี่ก็ อยู่นั่นมีประมาณ เยอะพอสมควรอยู่ครับผมเพราะว่า ก็ตั้งเป้าไว้ในการทำปริมาณเยอะๆนะครับ แต่ ก็จะเน้นสายฟิโลสายมอนเตล่านะครับผม เพราะว่าผมถนัดสายนั้นมากกว่าตระกูลบอลพวกอโลคาเซีย นะครับผมตอบได้หาข้อมูลให้ได้นะครับผม ส่วนตระกูลบอลสีนะครับผมต้องบอกว่าผมยอมเลยผมไม่มีความรู้เลย รู้แค่ชื่อแค่ไม่กี่อย่างนะครับผม มันชื่อเยอะเกินนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมฉีดเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ดูตัวยาอีกรอบนึงนะครับผมตัวยาตัวนี้ก็จะเป็น กำจัดเพี้ยไฟนะครับ นี่จะเป็นตัวกำจัดเพี้ยไฟเมื่อใช้เสร็จแล้วนะครับผมให้ตั้งห่างจากมือเด็กนะครับ ตั้งห่างจากมือเด็ก เลยเพราะว่า เด็กจับเล่นจับกินอันตรายมากนะครับผม <laughs> จริงๆแล้วก็ นอกจากตัวนี้ยี่ห้อนี้ก็มีหลายยี่ห้อนะครับหลายยี่ห้อเลย ก็เดี๋ยวผมค่อยมาเก็บเดี๋ยวขอวางไว้ก่อน ครับ อีกจุดหนึ่งนะครับเพี้ยไฟ นอกจากเพี้ยไฟนั้นก็ ของโคโลคาเซียของประกายดาวสายแตกหน่อนะครับผมก็คือ ลายแดงลายแดงก็เป็นตัวปัญหาเหมือนกันนะครับ สองตัวเนี้ยถ้าเคลียร์ได้ไม่ค่อยมีปัญหาครับผมเพราะว่าช่วงนี้เราหมดหน้าฝนแล้ว เราหมดหน้าฝนเชื้อราในรากนะครับผมที่เป็นต้นเหตุในการรากเน่านะครับ ก็ไม่ต้องกลัวแล้วแหละ เมื่อเจอฝนอีกรอบนึงแหละถึงต้องกลัวก็เดี๋ยวมีเจอถ้าเจอปัญหา เมื่อฝนมาเดี๋ยวผมจะมาช่วยแก้ปัญหานะครับก็คือ ตัว รอบก่อนผมทำคลิปไว้เลยที่ทำไตโคโนมานะครับผมแต่ก็จะมีใช้สารเคมีไปเลยก็ดีเหมือนกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับพี่ที่ดูตั้ง18นาที <laughs> ไม่คิดว่าจะมีคนมาดูถึงเยอะขนาดนี้นะครับผมเป็นการไลฟ์สดครั้งแรกด้วยครั้งที่สองแล้วสิ นะครับ ก็รอบหน้า ถ้าอยากให้ทำอะไรอยากให้แบ่งปันความรู้ด้านไหนก็ พิมพ์มาได้นะครับผมเพราะว่า ต่อไปน่าจะไลฟ์สดเรื่อยๆนะครับพอดีเพิ่งเปลี่ยนแพ็กเกจเน็ตเป็น unlimit นะครับก่อนหน้านี้ใช้แพ็กเกจที่ เติมเงินพอถึงบ้านแล้วค่อยตัดต่อวิดีโอค่อยอัพคลิปนะครับแต่ตัวนี้ก็คือ ถ่ายทอดสดไปเลย แล้วก็ ปรึกษากันถามกันไปในคลิปไปเลยนะครับผม ผมอาจจะมือใหม่ทางด้านถ่ายทอดสดนะครับ <laughs> ต้องขอโทษด้วยก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย